กลุ่มอาชีพเกลือทะเลกังหันทอง ผลิตเกลือสปาตำบลบ้านแก้วอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ดอกผลึกเกลือทะเล ความอุดมสมบูรณ์ด้วยธาตุไอโอดีน แคลเซียม แมกนีเซียม ฟลูออไรด์และธาตุเหล็กกว่า 80 สู่เกลือสปา ครบถ้วนด้วยคุณค่าแห่งแร่ธาตุในการบำรุงผิวพรรณ ช่วยทำความสะอาด สมพงษ์หนูศักดิ์ทายาทเกลือทะเลกังหันทอง หนุ่มนาเกลือที่สังเกตเห็นคราบผลึกสีขาว หรือดอกเกลือที่ลอยบนผิวนาเกลือ ด้วยความสงสัยถึงคุณสมบัติและคุณค่า จนสามารถต่อยอดภูมิปัญญา จากการทำนาเกลือ พัฒนาดอกเกลือมาเป็นเกลือสปาสำหรับใช้ขัดทำความสะอาดผิว อีกทั้งยังสร้างสูตรผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากดอกเกลือขึ้นอีกมากมายวันนี้เกลือสปากังหันทอง เปิดความภาคภูมิใจและความสำเร็จ ที่วันนี้เส้นผมจะไม่บังภูเขา สินทรัพย์จากทะเลไทย จะเป็นสมบัติให้กับคนไทย ได้เก็บเกี่ยวจนไม่มีวันสูญสิ้น
ประมาณปี 45-46 พอดีเนี่ยครับ ครับผมก็เห็นว่าราคาเกลือตกต่ำควรที่จะ นำชาวบ้านเนี่ยมาประกอบอาชีพอะไรรวมๆกันอะไรเงี้ย ก็พัฒนาชุมชนเขามีนโยบายตรงนี้ด้วยผม รับ คำจากลูกค้าเนี่ยเราก็เอา มาทำก็ สอบถามคนนู้นคนนี้เข้าไปถาม หน่วยงานของรัฐว่าควรจะเป็นทำยังไงยังไงอะไรเงี้ยคือเรามีลูกค้าอยู่แล้วลูกค้าต้องการอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยมากลายมาเป็นเกลือขัด
ใช่
เขาเรียก
เกลือขัดผิวเกลือขัดผิวขมิ้นก่อนครับช่วงแรก
ค่ะ
ใช้เกลือกับขมิ้นเนี่ยครับขมิ้นผงเนี่ยครับ
ค่ะ
เอามาทำเกลือกับขมิ้นเกลือเขาจะฆ่าเชื้ออะไรเชื้อราเชื้อแบคทีเรียอะไรอยู่แล้วสมานแผลอยู่แล้วแล้วก็ขมิ้นใส่สมุนไพรขมิ้นลงไป